อุโปสถาวิมาน มีอุบาสิกาอยู่คนหนึ่งชื่อว่าอุโปสถา อยู่ในเมืองสาเกต เป็นผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาเชื่อมั่น ในคุณแห่งพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ได้ถวายปัจจัยสี่แก่ภิกษุทั้งหลาย ด้วยความเคารพเป็นอันดี ทั้งมีศีลห้าศีลแปดประจำตัวเป็นนิสัยชอบฟังธรรมเทศนา ได้เป็นพระโสดาบันในพระพุทธศาสนา เวลาตายแล้วได้ขึ้นไปเกิดในดาวดึงส์สวรรค์ เมื่อพระมหาโมคคัลลาไปพบเห็นจึงถามว่า ดูก่อนเทพธิดา เธอมีรัศมีรุ่งเรืองส่องสว่าง ทั่วทิศทั้งปวงเหมือนกับดาวประกายพฤกษ์ อยู่ที่วิมานนี้เป็นผู้มีรัศมีอย่างนี้ มีความสุขอย่างนี้ มีสมบัติอย่างนี้ด้วยสิ่งอันใด เราขอถามเธอว่า เมื่อเธอเป็นมนุษย์อยู่ได้ทำบุญสิ่งใดไว้ เธอมีอานุภาพรุ่งเรืองอย่างนี้ มีรัศมีแผ่ไปทั่วทิศทั้งปวงอย่างนี้ ด้วยบุญกุศลอันใด เทวดานั้นตอบว่า เมื่อก่อนข้าพเจ้าเป็นอุบาสิกาอยู่ในเมืองสาเกต คนทั้งหลายเรียกข้าพเจ้าว่านางอุโปสถา ข้าพเจ้าเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธา และศีลเป็นผู้ ยินดีในการจำแนกแจกทาน ได้ถวายเครื่องนุ่งห่มอาหารที่นั่งที่นอนโคมไฟ แก่ภิกษุทั้งหลาย ด้วยความเลื่อมใส ทั้งได้รักษาศีลอุโบสถตลอดวัน 14 ค่ำ 15 ค่ำ 8 ค่ำ และตลอดปาฏิหาริยปักษ์ นอกจากวันอุโบสถศีลแล้ว ข้าพเจ้าก็งดเว้นจากปาณาติบาต อทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจาร มุสาวาท สุราเมรัยอยู่เป็นนิจ ทั้งข้าพเจ้าเป็นผู้รู้ความจริงของพระอริยเจ้า เป็นอุบาสิกาในศาสนาของพระพุทธเจ้า ผู้ทรงพระนามว่าพระโคดม ด้วยบุญกุศลอันนั้น ข้าพเจ้าจึงมีรัศมีอย่างนี้ มีความสุขอย่างนี้ มีทิพย์สมบัติอย่างนี้ ข้าพเจ้าได้ฟังเรื่องสวนนันทวันอยู่เนืองๆ จึงเกิดความพอใจ ได้ตั้งใจไว้ว่า เพื่อให้มาเกิดในดาวดึงส์สวรรค์ ที่มีสวนนันทวันน่ารื่นเริงยินดี ข้าพเจ้าไม่ได้ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จึงได้ปรารถนาขึ้นมาเกิด ในสวรรค์ พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนสัตว์นิกรทั้งหลาย ให้ละความยินดีรักใคร่ในภพทั้งสาม ข้าพเจ้าก็ไม่ได้ละความยินดีในภพทั้งสาม ข้าพเจ้าจึงได้มาเกิดในกามภพ คือสวรรค์ เมื่อเทวดานั้นแสดงความเสียใจในการยินดีในโลกอย่างนี้แล้ว พระมหาโมคคัลลาจึง ถามขึ้นว่า ดูก่อนเทพธิดา เธอรู้ไหมว่าเธอจะอยู่ในวิมานนี้ นานเท่าไหร่ อายุของเทวดาทั้งหลาย ในดาวดึงส์นี้ มีอยู่เท่าไหร่ เทวดานั้นตอบว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าจะอยู่ในวิมานนี้เพียง3 โกฏ 6 ล้านปีเท่านั้น ก็จะจุติลงไปเกิดเป็นมนุษย์อีก พระเถระเจ้าจึงว่า เธออย่ากลัวเลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงยืนยัน ไว้แล้วว่า พระโสดาบันต้องได้บรรลุคุณวิเศษ เธอเป็นผู้ได้ละทุคติอบายภูมิเสียแล้ว ดังนี้